โอ้โห Acer เอาไง โอ้โห Acer เขาเอาอีกแล้วครับ ออกโน้ตบุ๊กมางบประหยัดเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ได้แรม สิบหก กิกนะครับ แล้วก็ได้ Windows สิบเอ็ด แท้ด้วย ยังไม่รวมถึงกับ Microsoft Office ที่แถมมาให้ใช้งานฟรีๆ กับ Acer Aspire สาม ครับ Acer Aspire สาม เป็นโน้ตบุ๊คทำงานสุดคุ้มจากทาง Acer ด้วยงบประมาณเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหมาะสำหรับการทำงานเอกสารดูหนังฟังเพลงและเล่นอินเทอร์เน็ตด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามและพกพาสะดวก จึงตอบโจทย์สำหรับการทำงานนอกสถานที่โดยเฉพาะนะครับสำหรับสเปคของตัว Acer Aspire สาม ตัวนี้นะครับ จะให้ ซี พี ยู มาเป็น ซี พี ยู AMD Ryzen สาม เจ็ดพันสามร้อยยี่สิบ ยู และให้กราฟิกการ์ดเป็น AMD Radeon หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี NVMe PCIe Gen สี่ นะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิก และด้วยหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี นะครับ และเป็นจอ ไอ พี เอส ซึ่งเหมาะสมสำหรับการทำงานกราฟิกด้วยนะ และตัวนี้ก็จะให้พอร์ตมาอย่างครบครัน มี ยู เอส บี สามจุดสอง ถึง สาม พอร์ต และ ยู เอส บี Type C ที่รองรับการชาร์จนะครับ อีก หนึ่ง พอร์ต มี Microsoft Office Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ได้ใช้ฟรีๆ ทีนี้เรามาทดสอบประสิทธิภาพของตัว Acer Aspire สาม กันนะครับ เอ้า เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Acer Aspire สาม ตัวนี้ ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างตอบโจทย์และคุ้มค่ากับราคาที่คุณจ่ายไปแน่นอนครับผม ทั้งทำงานได้ลื่นและหน้าจอที่กว้าง และยังเล่นเกมได้อีกด้วย ในงบเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สามารถซื้อได้ที่ Neoshop Online ได้ทุกช่องทางเลยครับ แล้วช่วงนี้จะ เก้าจุดเก้า แล้วด้วย มีโค้ดส่วนลดเพิ่มอีกครับ สูงสุด สามพัน บาทด้วยนะครับ ลองไปจัดกันได้ครับที่ Neoshop วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ